วันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ร้าน Cham.thing นะครับผมเป็นร้านคาเฟ่กึ่งแกลเลอรี่นะครับผมก็คือข้างในก็จะมีงานจัดแสดงนะฮะแล้วแต่ศิลปินนะครับแล้วแต่ช่วง แล้ววันนี้นะครับผมก็มีงานจัดแสดง The Living Room นะครับผมของศิลปิน ERDY งานศิลปะของเขาก็จะเป็นแนวมินิมอลนะฮะแล้วก็เป็นรูปสัตว์นะครับผมนอกจากมินิมอลแล้วก็มีบางงานที่เป็น abstract ด้วยนะฮะโดยงานนี้นะครับผมก็จัดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผมใครที่สนใจก็แวะเวียนมาเสพงานศิลป์กันได้นะครับผม บรรยากาศภายในร้านก็จะมีภาพวาดนะฮะที่จัดแสดงนะครับและใน exhibition นี้นะฮะผมถ้าเกิดว่าเราซื้อเครื่องดื่มเนี่ยเขาก็จะมีแก้วที่เป็นลายผลงานของศิลปินนะฮะมาให้ เยอะเลยนะครับผมให้เราเลือกนะครับผมแล้วเราก็ไปเลือกเอาและนี่ก็เป็นตัวอย่างฮะส่วนหนึ่งของผลงานที่ศิลปินได้ เอามาจัดแสดงไว้นะครับผมซึ่งจริงๆก็มีอีกเยอะมากนะฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดตามที่ เพจของตัวศิลปินได้และนี่ก็เป็นแก้วที่ผมเลือกนะฮะลายน้องแมว นอกจากมีภาพวาดแล้วก็จะมีผลงานที่เป็นงานปั้นด้วยเหมือนกันนะครับ และนี่ก็เป็นภาพวิว pop art นะครับผมสไตล์มินิมอลนะฮะสามผลงานนี้เป็นผลงาน digital paint นะครับผมแล้วก็ถูกเอามาพิมพ์อีกทีหนึ่งนะครับ และนี่ก็เป็นงานปั้นนะครับผมที่ศิลปิน collab กับ Catlism Studio โดยอิงจากคอนเซปต์ที่ศิลปินวาด นอกจากนั้นก็มีของฝากด้วยนะครับผมในมุมของฝากของที่ระลึกเขาก็จะมีเนี่ยแหละครับ ผลิตภัณฑ์ ต่างๆที่ศิลปินทำไว้ก็จะสามารถมาสนับสนุนได้นะครับผม นี่ผมก็มีเป็ดนะฮะแล้วก็มีตัวนี้เก้าอี้และหมา นะครับผมหรือเราจะแบบสนใจ ตัวผลงาน original เลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ลืมที่จะให้ศิลปินเซ็นให้นะครับผม นอกจากตัว ภาพวาดต่างๆแล้ว ก็มีกระเป๋าด้วยนะฮะที่โดนตกไปกระเป๋าแมวมินิมอลนะครับผม และทุกศิลปะที่สวยงามย่อมมีรายละเอียดนะครับลองสังเกตดูดีๆว่าเอ๊ะผลงานนี้มีอะไรเอ่ย นั่นก็คือขอบของงานนะครับผมถ้าเราสังเกตดูดีๆจะเห็นว่าที่ขอบของ ภาพจะมีสีที่ถูกแต่งแต้มไว้อยู่นะครับพอศิลปินเขาสังเกตนะครับผมว่าเวลา งานศิลปะที่ถูกจัดอยู่ในอาร์ตแกลเลอรี่ก็จะมีแสงสะท้อนจากไฟครับที่เกิดขึ้นกับตัวภาพนะครับผมถ้าเกิดว่าเราแต่งแต้มตรงสีสันของขอบภาพที่เป็นสีที่สวยงามเนี่ยภาพที่จัดแสดงก็จะมีออร่าออกมานะฮะเพราะว่าเกิดจากแสงสะท้อนในงานนั่นเองนะฮะโอ้โหเป็นไงความคิดสุดยอดไหมแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะฮะกับศิลปินหนึ่งรูปนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนพาเที่ยวรอบหน้านะครับใครอยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ